วัสดีวันสงกรานต์นะคะ วันนี้ตื่นเช้ามาก็มาเตรียมทำขนมเทียน ก็จะมีใบตองเนาะ สีก็จะมาธรรมชาติจ้ะ สีเหลืองกลิ่นมันจะหอมมากเลยอะ จากนั้นแม่ก็นวดแป้งให้ อ่า เราทำไม่เป็นแต่ห่อเป็น วันนี้เราจะทำขนมจ๊อกนะคะ ปกติทำข้าวแอปเนาะ ข้าวแอปจะเป็นของคนไทยใหญ่ เขาจะทำในช่วงเทศกาลสงกรานต์ แต่วันนี้เราจะทำขนมจ๊อก ก็นี่ก็คือเป็นไส้มะพร้าวไส้หวาน อืม ยายล่าเป็นคนทำมาให้นะคะ จากนั้นเราก็ห่อ สวยไหม สวยเนาะ ปีนี้ปีปีแรกเลยนะที่เราทำขนมจ๊อก เพราะแม่ไม่สบาย หลังจากนั้นเราก็ไปดูการเล่นสงกรานต์ ปีนี้สนุกสนานมาก คนเล่นน้ำเยอะมาก และรถติดมาก ใช้เวลาไปกลับสามชั่วโมง อืม ใช้เวลาแบบสามชั่วโมงแล้วแบบสนุกทุกคนแบบเหมือนปลดปล่อย เพราะว่าเหมือนไม่ได้เล่นมานานเนาะ ปีนี้เป็นอะไรที่แบบสนุกจัดเต็มคาราเบล พอเช้าอีกวันซีที่สิบห้าเนาะ ประเพณีของคนไทยใหญ่เนาะ เราเราก็จะมีตุงมีอะไรมาทำเจดีย์ทรายช่วงเช้านี้นี่ก็จะเป็นบรรยากาศเนาะ จากนั้นก็ถ่ายรูปครอบครัว อันนี้จะเป็นแบบคนไทยใหญ่เขาจะใส่ผ้าถุงกันนะ